ตอนนี้ครับผมอยู่ที่วัดพญาภูครับ เป็นพระอารามหลวงครับ สวย คือไม่ใหญ่เลยนะครับ เล็กๆ แต่ว่าศิลปะนี่ มันใหญ่ครับ เพราะว่าอย่างพญานาค องค์หน้าโบสถ์เนี่ยครับ สวยมากครับ แล้วตัวใหญ่มาก แล้วจะแปลกๆครับ คือลายจะแปลกในโบสถ์ก็จะมีหลวงพ่อ องค์ใหญ่มาก แล้วตรงซุ้มประตูทางเข้าก็จะแบบ สวยมาก ตรงหน้าบันเนี่ยครับ เป็นรูปยักษ์ รูปสิงห์ รูปแบบเป็น คล้ายๆคชสารอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีนาคสามเศียรมีอะไรแบบ โบราณมากครับ คือดูเก่าสุดขีดเลยฮะ ก็มีหลวงพ่อข้างใน เมื่อกี้เข้าไปไหว้มาแล้ว ครับ นี่ครับ วัดพญาภูครับที่น่านครับ ผมทยอยเก็บทีละวัดฮะ ยังไงก็ติดตามแล้วกันครับ ชิลล์เว้ยเฮ้ยครับ